พี่น oh, <Yeah. S 2> ้องนำถ่วมก้อนใหม่ไดอนขอนกายกหมวกโอ้ตกมาอ๊ตกบงเหนือพี่น้องความมาแต่เสาเห็นแม่สร้อยลงวัดมาหน่อยก็ไปตะแหงแมาหน่อยติเตี้ยแต่ยังลงวัดตตุนเออ แท็กมาแล้วมันยังปบมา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 ยังมาแล้วไปลอยไปหงเีย็นต่อเอลยมาเตียนะร้อยตะแหงนี้น้องจะร้อยไปหงเียนอ๋อจะเห็ดกับ <c oughs> น้องเด,ดี๋ยวนี้สบายดียามเสาทุกคนวันนี้เราจะพาพี่น,น,ออน,น,น้องไปหาเลาะหาแล้วอยู่เน้อกินเนาะไปหาน้องใหม่ทุกคนไปทางบ้านน้องไผ่เาไปเทสเซาเลยทุกคนตุ่นทัน้งแต่ ที่หาเครื่องหรือว่าหาวงเสาเนาะป่ะเมื่อนี้ไนดะ้เห็นเบิดองียงกัไปนิดหน้อย <c oughs> เห็นแม่สร้อยลงวดัดแล้วก็เห็นน้น <c oughs> นองไปโรงเรียนเห็นตลาดน้อยนี่ไปแล้วมันถือเป็นตลาดน้อยเพราะมันเป็นรถตลาดน้อยดิแถาสร้อยาพาไปก่อนบาดเดายวยังไม่ถัมาจะไปไปก่อนแล้วจะพาสนุกทางนะระวังจะได้ขับมวยเปิดแล้วเปิดตอนนี ลงทั้งผมดเลยลงทัง้งใบแล้วลงไผ่าม พี recibir, ่น้องหดกรอนใหม่เลยสบายดีทุกคนไปหานวายอีกแล้วเนีเราจะาให้นกยังหไปเน้ได้ิเ่อานี่รดมาจ่เ <Item> ป <Spencer> <fol> ็นวายเอามาขีรเน้ินะจแตอมานาเปน้องโปรตีนโปรตีน พี่น้องหนำถ่วมกลอนใหม่ทุกคนมึงได้ผูป้ปลายลิฟลี่เลยนนอืมนำถ่วมหนำถ่วมง <c oughs> านได้ยี่ลอยหนำจนถ่วมลิฟลิฟขึมิมอยู่มาหอดเลยหัวหัวใหญ่หนำลายจะมันถ่วมกลอนใหม่พี่น้องกด้ผู้ป้านำหันหนิงก้อนสิอันนำหนิงน,น,นี่ยมันเขาอัดพายนำหล่นเด้เห็นห้อยเขาเขี่ยอยู่เ <ham> ขี่ยววันนี้ เช้านี้เออเขาจะหาก่อนเราผัอข้าอยู่ไก่กูเฮา,าหายังเลยหางน้ำใหม้นะเออเดี๋ยวคุณจิรอนี่เช้าเลยหางน้ำใหม้ทุกคนบ้าหนำนะหนำไลายู่เลยกันอื่นก็นอ,อ,ไไนอย่าละลงเอาอะไรกันบอกกระตองตัตกเนาะน้ะนำ ปลากะลายเพรมันนี่แล okay. ้วันหนาเห็นปลาลายเสียใจด้วยหนามมันเลือไปทุกคนจะทิ้นเขาได้ขวบมันแล้ว่มจะทินเขาได้ขวบมันแล้วใช่ไหมเาอยู่ใครอะใขาอยู่ข้างบนเขาขึ้นเลยเขาไป เราว่าให้ที้งเขาหาค่ะพี่น้อง่าทานไม่และพี่น้อง อย่างอ่อมนองเยอ,อ,อ,อ่อมหอยไปบาได้น้ำลายแห้มาทางคาเทนาปลาลายค่ะึขึ้นมาแต่หอยหอยบ่องล่องลงลน้ำคื้เกาปัญตีนเียตเออจะได้่นอนง่ย <này> จะขึ้นได้นอนทำไม เออเราได้เซ้นอ่ะแต่อย่าขวดนีคืออะไรบอโอ้ยคือมันกระด่ายสากันอยู่มันหนักกระตูดน้อยไ,ไปว่าไรพี่น้องมาเนี่ยมันมีหางคลิป,ปบอสถ้าขวมหัวว่าไรทุกคนหัวมันมีสามแยนกโคนสลิงเป็นอะไร แม่กินแก้วบ่ได้น้องแม่อยากขี่ลังกวยขวามน้ำเาไปแต่อยากหูวอยากัวคว่าขมขนขี่ลังกวยขวามน้ำเด้ยกกนเราฝังไปหากันบ่ได้พอแมนฝังของีิน้องไทยเราเฮอเจ้่าวะเจ๊งติดปลายมาใหคนละ เี่ยีห่เอาหน่นี่เกิเนยอนท้ากระดาน้อนี่ลใหญบอนไดเน้ะตัวนี้าอ่ามีสองอันสามสามอ่าอเกบบริสตอนี่อ่าตัวนี้แบบใหญ่เนาะตัวนี้น้อยสุดเลยอายุวัน สลอยมันอ şey ึดแทงโคลูกมันสรม่นมันบอกนี่ตคนได้สย้างโอ้โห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 แต่นางแม้งามเนาะแกงเสบอองสลยไปอึ่งย่างอึ่ง ยังก็ยังอยูอ่ในนี่อยู่ฝนตกไปเบิดแล้วพฝนยังอยู่ในนี่อยู่ของีเหออึ <c oughs> อลย <c oughs> ยันอึ่งไม่ไข่ปุบูมบูมบูมงามเลยยางเต็มมือเลยสะได้กบระบเดดิโอ้ทางนั้นาทางบางๆเนี่ยร้อกระตุกน้ำมาวักใหญ่เหนือเอาบ่ได้เอาปะ เขาเห็นนอนน้ำไม่พี่น้องเห็นแต่ปลายมันแดงๆนี่นะว้าส่วนอะไรมันสีส้บเป็นรอยเสียมเห็นเขาเพื่อนนอน่้ำไม้น่อยว้าวงาม,มาดีเลยเขาก็ได้นอนน้ำไม่ที่มันเป็นปลายแดงๆนะเนี่ยตอนจับนบ้ำประเทไทยตอนถ่ายน้ำแบจับเจอ,อนอนน้อยๆแดงๆนะ <c oughs> งามเลยยอดมัน หม้วกกำลงัลงกุมมวกข้อทิมแล้วม้วกหลังจากได้น้องใหม่แล้วทุกคนเบิ่งสลอยกับควายอาน้องใหม่น้ำกันควายกับกินพวกควายอย่างเงี <magic. S 1> ้ยกินก่อนน้องใหม่จะเห็นบ่จะเห็นบ่เคยบอกน้ำน้องไผ่แล้วเอินเจ้าเลยสลายเอ้พวกนี้ก่อนน้องใหม่สลอย ถับแม่ควายกินป่าแก่ดเอาเอาเมื่อน้ำเอาเมื่อนำพี่การป่าเต้นบุอเอ๊กับแก่ควายกัหฮาน้อใหม่คนกานอใหม่ฮะยานเฮียแต่อยู่บ่ายังบ่ได้อยู่ มาเป็นกระดาษน้องใหม่ของเขาอยู่ได้สิน้องโว้ยเป็นกระดาษน้องเขาเออฮ้ยเติบมันเด็กอันนั้นเนาะมันเด็กกระดั้นเหรออันเด็กนันโอ้ยมันเด็กกระดั้นมันเด็กอันนั้นมันทักกรใหญ่ตอนนั้นฝนตกบุ้นซับก็ยังทำปลาหมดน้องเขาก็ซื้อแล้วแต่ตอนนอนอ่อนมัน เด่นเอาแต่ตัวแก่ๆย okay, ันบริไลายเด่นกระต่ามาเลยจะมันดำค่ะบนเขามาหาเนี่ยมองว่าควมงามจะมันขื่นเหี้ยวสับโกนสับโกนพี่โกนเออข้าก็ลุมเลยเคยแล้วจะดำเนาะเขาจะบ่วหาหยอดอกไม้ในงามมาดิ หยอดเขียวๆวอ่อนอ่อนบ่งบอกถึงน้ำม้หวานฟาดตายสีน้ำมันถ้าเขาอยากขึ้น,มน,นไม้สีเ้าเคยได้พี่ไม่กินแก่ได้ย่อ่ะไปอันนี้อ้อม้เสียอสองให้ได้เออคนขึ้นได้เพิ่มเจ้าก็มีแต่เข้าบนเขาที่หายทุกคน Chị bạc Cái bạc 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 Ngon bạc Ngon bạc Ui, xa bạc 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 ไปอ่ะหอนเว้ยคนข้าวงามเลยแกงเนาะดีกว่าใจกระต่ายบอกชื่มืออะไรทุกคนได้ตื่มว้าวเกือบเต็มกระต่ายข้อใจแล้ววันนี้ ยิมหนาบ้านเลยเมื่กีเขาก็บังจะผับสิบเอนมองมาีกินข้าวสาสิงเหากอนหอยมันซีอยาเมื่อนรลทุกคนป้าหน่อยนะไลโบแพกันเลยเนาะผู้เดียวกับสองคนแบบนะคือหนึ่งยังไหลหลังติดๆเลยหน่อยมี่แต่หน่อยหน่อยเนาะแต่กระปุกมาข่าวป่ะทุกคนได้ข้อใจหรอโบได้เมื่อไรโบได้นะฮ้าจนวา คแห่เทียงตลอดกับลอดมือนนินะใปใ้ตลอดปลอดภัยม้องใหม่แล้วก็เดียวชื่อมือมาปอกมมองในนานป่านาย่าเลยสองรอยก็เลยเอาบึง แหม่ตกเสยคนมมีงัวงหมดมีบากาเก็บอีกเลปลอดภัยเสยบมักหม่วงยังมันได้จักบบอดแล้วเอาไอยเอาไลยกะได้กินหมักหม่วงสุกแล้วพี่น้องนายหญ้าเขาแซ่บเสียแต่ยังหน่อยเราไมาให้กินกับเขาก็เนี่ยนะ็นหดย่ำเจียวดำหน้าบุ๋งแกงขอนไกาหมักหม่วงโอ้ตกเสย ชุด <ics> ท้ายก็ขื้นร้อยหลักม่วงเด้อแขกกันหน้ายาเจ้าของคือน่ารอเราผ่ายแล้วอหลรร้อยเขาหนาบได้กินมาขื่นก็มามม่วงร้อย้นิ่งยิ่งยิ่งิ่งยก่ินเยิ่งิ่ย่งงยิงยงยิงิ่ย่้่งกิิยิ่่ง่ยย่ง่งิ ออกับใจเลยว่ะสัตวทีเดียวจะควรประกันปีนเอางนี่ทุกคนกกกายัับปนงองมองสุกลายดิร้านนอกลายเนะานะ,านะป้าขึ้นเน้ะเซยระวังเด้อปิดลงแล้วจะลอยเห็นหรอโอ้ป้าขึ้นไปห่อรองงองสุกกี่ร้อยนะโอ้อืม <laughs> ข้าวบ่ได้กินก็ขึ้นก็มักม่วงได้กันเจ้าน่ะมันหล่นมัง่วงหมดบ่ดเลยเออไม่ต้องเทิงน่ะสุกหลายหักมันสูงบ่ขึ้นก็ยังยังกินแก้วน่ะหลางน้ำกินเลยที่แต่รถก็มีครับมันมันมีแนวหล่อตาอะไรอย่างเคร่งมาเธอหนึ่งตัวนี้มันแซ่บมักม่วงอันนี้น่ะแซ่ยบมักม่วงมังยังก็แม่กินแก้วนี่เพิ่นมังค่ัม คำแพงปาเนื้อเนื้อละหวานหวานเจีย๊ยบเจี๊ยบกินมึงดูป้าพี่น้องเนื้อมันเด็ดเลยเบื้องเนื้อเนื้อบุกหมองซุปว้าทุกคนแม,กแ,มกแมงโก้แมงโก้อืมครับเห็ดเขาเนียหมองอืมมันแสียบคนกันเดี๋ยวม่วงคัม เนี่ยมันลายกว่าเอาในเมื่อปุ๊กเสียบกว่าขึ้นระหว่ายดีออพอลงมาแล้วรอยหาอภัยแล้วว่าไก่กินเป็ดตจนเป็น ตะก,กีก้น่ามาดำนาน,นี่ิอโอ้ยคือเขามากินยามือเสา่ายามือเพนบริม,มื่อพี่น้องเห็นหนานนี่แล้วคือเทนความเื่อยแม่นเบิร์ดนานนี่ฟอร์ตะก,กี้เนนายางน,นี่ปวดนี่แม่นเบิร์ดเลย่วนเทียงนี่แมน่นเบิร์ดกอน้ำใหม่เองก็แม่นเบิร์ดเ,ลเดวลาเรากะเป็นใครปซื้อนาอยู่พุ่นนาไก่นายเมียมันจะโมยักใหญ่มาพุ่งไกลจากจากบ้านได้จากนาเอาตุ่พุ่นดิพอวดบ้านทุ่น,นปัดขวมภาคเปลืองพุ่นมามาเห็ดไนพี่มาหนี่ะคิงอ๋อคิงอ๋อขึ้นหอดไนอยู่พุ่น คือแบบว่าเขาผูกพันอยู่ฝุ่นเนาะแต่ว่าอย่างนี้เขาบบกอันนั้นไหนมันบบมีวนอยู่บบมีเทียงนาขันมากก็ไม่แต่ไปอยู่เทียงป่ากัเทียงหญ้านาเก่าอีกพอ